เนื่องในสัปดาห์รณรงค์งดสูบบุหรี่โลก โรงพยาบาลบางปะกอก 3 ขอมอบแพ็กเกจตรวจสุขภาพ Smart and Healthy Check Up แนะนำสำหรับกลุ่มคนที่มีความเครียดสูบบุหรี่ แพ็กเกจตรวจสุขภาพปอด ราคาพิเศษ 990 บาท แพ็กเกจคัดกรองมะเร็งปอด CT Low Dose ราคาพิเศษ 5,900 บาท แพ็กเกจคัดกรองมะเร็งปอด CT Lung Screening ราคาพิเศษ 6,590 บาท และสำหรับตรวจคัดกรองกลุ่มโรคแทรกซ้อนจากการสูบบุหรี่ แพ็กเกจคัดกรองเบาหวานเบื้องต้น ราคาพิเศษ 1,200 บาท แพ็กเกจคัดกรองมะเร็งเต้านม Memmogram ราคาพิเศษ 1,990 บาท ซื้อแพ็กเกจในแคมเปญ Smart and Healthy Check Up ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม รับฟรี ร่มสุดน่ารัก สนใจเข้ารับบริการติดต่อได้ที่แผนก OPD Premium ชั้น 5 หรือกดตะกร้าสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์โรงพยาบาลบางปะกอก 3 ได้เลย ราคาพิเศษแบบนี้หมดเขต 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น